ยังไงนะคะ
ไข่
ค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณหมอขารบกวนของคุณหมอช่วยนะคะ ค่ะ ใส่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าของอีกหนึ่งยี่ห้อนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อผมผมคือ
ตีให้เลย ค่ะ
อ้าว คนคนเกาหลีคนจะพูดอะไรญี่ปุ่นได้ไง
นิดนึงนะคะ ค่ะ
อ่าผมเกาหลีครับ
ค่ะ
สงสารเนาะ
ค่ะ วันนี้คุณหมอให้เกียรติมากๆเลยนะคะ เอ่อ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นของเราค่ะ นะคะ อ่า ใครรู้จักไขสบู่บ้างคะ
เยอะเสียดาย ไม่รู้จักเลย
ไขสบู่เนี่ยทำจากไขมันสัตว์
ไขมันมันปลาวาฬ
อ่า ไขมันวัว ไขมันสัตว์นะคะ
อืม
เอามาเพิ่มทดแทนอินกรีเดียนด้วยนะคะ แล้วสมัยก่อนนะคะ พวกไขมันพวกนี้ค่ะ ไขมันเท่านั้นที่จะกำจัดไขมัน เขาก็เลยคิดว่าหน้ามันก็ใช้ไขมันมากำจัด
อืม
แค่นี้เองคือกฎกฎของวิทยาศาสตร์เขาว่าค่ะ
สามย่อครับ
น่าใช่ แต่วันนี้โลกเขามีวิวัฒนาการใหม่ มีนวัตกรรมใหม่ ยังจำเป็นต้องใช้ไขมันอยู่ไหม
ไม่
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 จำเป็น
จำเป็นเพราะว่าของเก่าไขมันนั้นทำให้บางส่วนทำให้เขาเรียกว่าเมื่อใช้ไปแล้วมีผลดี
จำเป็น
แต่เกิดผลเสียมากกว่า เปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เราก็เปลี่ยนซะนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาดูค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ โฟมล้างหน้าของท้องตลาดแล้วกับของเราค่ะ เวลาที่มีปัญหา มีปัญหาเกิดจากเหงื่อค่ะ เมื่อโฟมล้างหน้าไม่ใช่ ครีมทาผิวไม่ใช่ เมื่อตอนที่เจอเหงื่อจะเกิดผลมากมายเลย วันนี้ค่ะ เรามีตัวแทนนะคะ เกลือเป็นตัวแทนของเหงื่อบนตัวเราและผิวหน้าเรานะคะ ใส่เลยค่ะ วัดเป็นช้อนก็ได้ค่ะคุณหมอคะ ค่ะ นะคะ
สวยไม่สวย
ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วคนนะคะ
โอ้โห
ค่ะ คนเลยค่ะ
เหงื่อเต็มเลย
เกลือเกลือเหงื่อ
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้กล้องมาใกล้ๆนะคะ จะได้ดูนะคะ โฟมล้างหน้า ค่ะ เดี๋ยวอันนั้นหลุดไม่ได้ค่ะ เอาช้อนอย่างอื่นมาค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นของผลิตภัณฑ์เราเมื่อโดนเหงื่อแล้ว เห็นไหมคะ นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นของตามท้องตลาด ที่ใส่ไข
มันจะเป็นก้อนใช่
ใส่ไขสบู่
สบู่
เป็นก้อนๆค่ะ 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 แต่ของเรายังใสอยู่เสมอ นะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเผื่อไปเกาะผิวหน้าเรา เราจึงรู้สึกว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นหน้าเราจะเหนียวแล้วก็เหนอะหนะ นะคะอ่าแล้วบางคนอาบน้ำใช้ใช้ครีมอาบน้ำ แล้วจะบอกว่าทำไมฉันถูกยุงกัดบ่อย มีไขสบู่ ไขสบู่ก็คือจากไขมันสัตว์ ยุงก็เลยชอบดม
มันหอมใช่ไหม
อ่าแล้วทำไมพวกนี้เอ่อ ครีมอาบน้ำหรือครีมฟองโฟมล้างหน้าทั่วไปทำไมถึงหอม เพราะเขาใส่กลิ่นน้ำหอมเพื่อกลบไขมันสัตว์ อ่าแล้วทำไมโฟมล้างหน้าของเราล่ะกลิ่นหอมอ่อนๆไม่ต้องใช้มากมาย เพราะเราไม่มีไขสบู่ไม่มีไขมันสัตว์
ไข่สบู่
มีหน้ายุงไม่กัดผมเลย
อ่านะคะ คือมีท่านหนึ่งอะค่ะ มาถามเราว่าเออพระใช้ได้ไหม
ได้
เขาถามว่าทำไมอะทำไมถึงพระ ก็พระเอาไปใช้แล้วออกไปก็เรียกว่าออกไปธุดงค์แล้วยุงไม่กัด
อืม
ก็เลยอยากใช้อยากใช้ตัวอาบน้ำของเรา เพราะของเราไม่มีไขมันสัตว์นะคะ วันนี้เราได้แก้ไขตรงนี้แล้วนะคะ จะได้ไปแนะนำเพื่อนอย่างนี้ดีไหมคะ
ดี
ดี
ดีนะคะอ๋อยินดีเลยค่ะ ค่ะ ชิ้น